สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เดือนสองปีหกสี่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าใหม่ๆครับผมให้ได้ชมนี่ฮะก็ได้รีวิวกัน ตามวันที่ครับผม นี่ฮะ นี่เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งเดือนสองครับผมนี่ก็เป็น คืนผีเสื้อสิบห้าหลักสามสิบบวงครับผม นี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนมุสลินจัดโป้ให้ครับผมเนี่ยเดี๋ยวจัดพิเศษให้ เนี่ยสินค้าก็มีพร้อมจัดส่งครับผมเนี่ย เป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผมรายละเอียดสินค้าใหม่ๆ อ่ะเดี๋ยวไปชม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันเลยครับผม นี่ครับ ส่วนชุดนี้ก็เป็นคืนทางสิบหกหลักกับสิบห้าหลักครับผมเนี่ย สิบหกหลักกับสิบห้าหลัก รวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเป็นสามสิบเอ็ดหลักครับผมชุดนี้สิบห้า สิบหก นี่ฮะก็ได้พร้อมลังเก็บสองอันครับผมนี่ฮะ ตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นนี่ เป็นคืนทางครับผมที่ลูกค้าได้สั่งเขามาก็เป็นงานที่สิจัดส่งกับผมก็ถือโอกาส มารีวิวให้ได้ชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนครับผมนี่ครับ สองชุดนี้ นี่ครับผม สองชุดนี้ข้างหน้านี่ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นี่ครับ ถ้าเป็นชุดสามสิบเอ็ดหลัก ตัวนี้ก็ ห้าร้อยบาทรวมส่งครับผม ห้าร้อยบาทรวมส่ง รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกันตามภาพข้างหน้าเลยครับผม หรือว่าจะเป็นขืนชนหลอมไก่นี่ครับสิบห้าหลักสามสิบบวง เป็นลักเหย้าเกานิ้วครับผมชุดนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ห้าร้อยบาทครับผมได้ พร้อมลังเก็บสองอันครับผมนะฮะ เป็นรายละเอียดสินค้าเนื้องานใหม่ๆครับผม เป็นรายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ